แคนเฮียมาตบไก่สร้างแก๊งเฮียมาตบไก่ ที่นี่ปั่นนะ ใช่เหรอ หวยโอ้โหเอาเฮียดาไปเล่นน่ะนะ
คือกูให้ไปติดคือกูให้ไป support เนี่ยคือกูต้องอยากเป็นแฟนเขาเหรอหรือว่ายังไงกูงง
ตัวโง่เลยเฮียดาเนี่ย
เอาอย่างที่ผู้หญิงที่กูเล่นผ่านมากูต้องอยากได้เขาดิใช่ป่ะไอ้เหี้ยมึงปัญญาอ่อนว่าความคิดมึงนี่โง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เอาเฮียดาไปเล่น story นะไอสัตว์เอามันไปคุย story แทนดีกว่าไอ้เฮีย ให้มันเป็นตัวคุยอ่ะไม่ต้องเล่นอ่ะก็คือแบบตัวเจรจาเอามันเป็นตัวเจรจาไอ้เฮียเนี่ย เอาให้มันเป็นตัวเจรจาไอ้เฮียดาบอ่ะไม่ต้องเล่นหรอกไอ้สัตว์พอเขาจะตีกันให้มันออกแก๊งอ่ะให้มันแบบไปแบบนะไอ้เฮียเป็นสำรองอ่ะ ให้มันเป็นตัวเจรจาให้อย่างเดียวเฮียแบบไอ้เฮียดาบนะ ไอ้เฮีย ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
มึงไปไล่ถามไปเลยผู้หญิงที่แบบที่เคยเล่นกับผมมาเนี่ยปีสองปีที่แล้วเนี่ย
มันอะลูกน้องผมครับผมไม่เคยมีลูกพี่ครับ
เกรดดี เกรดดีๆทั้งนั้นไอ้เหี้ย
ผมอะ
กูไม่เคยไปนั่งแบบจีบเขาชีวิตจริงเลย
มีแต่ลูกน้องก็คือเฮียดาบมาแหละลูกน้องมือซ้ายผม มือซ้ายของผมเองแหละไอ้ดาบอะ ไอ้เฮียแก๊งเฮียแคนเฮียแกนกระตบไก่ไอ้เฮียไอ้เฮียมันสร้างมาเพื่อปั่นเว้ยเชื่อผมเถอะมันไม่ไอ้เฮียเนี่ยมันปั่นเว้ย
<laughs> โอ้โห
อย่าไปหาเชื่อมันครับว่ามันสร้างแคนมาจริงจังอะไอ้เฮียเนี่ยปั่น เชื่อผมเถอะ
หมอมะนาวไปทำไอ้นี่แล้วมั้งครับตอนที่ผมไว้นะคุยในเกมล่าสุดแบบ2 ปีที่แล้ว
พาทิ้งคุยอย่ามันยาวอ่ะเนี่ย
กลับไปทำงานแล้วโควิด
ไอ้เหี้ยไม่นั่งนะ เอ้ย เอ้ย อันนี้คือเฮียอะไรอันนี้คือ เฮียอะไร ส่งเงินแก๊งไอ้เฮียไอ้ทุเรศ เอ้ยมึงส่งเงินแก๊งเหรอเพื่อนเออดีดีไอ้ดาวไอ้ดีอันนี้คือส่งเงินแก๊ง OC นะเว้ย โอเคป่ะเพื่อน เวลาแกทุกๆทุกๆทุกๆอาทิตย์แกต้องส่งเงินแก๊งให้ผมนะรู้ป่ะ เดี๋ยวผมดันนู้นให้แกเพื่อน ส่งไปฟาร์มด้วยนะเพื่อนไอ้ดาว คุยปั่นมันจริงจังอะไรมันปั่นครับ ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยมันสร้างแก๊งจริงเหรอ
สร้างแข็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 ง
เอาดี
แข็ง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  นี่อะไรเนี่ย ไอ้จอจี้อะเนี่ย
ซี่ได้นะ
อย่ามันยาวอ่อนนะสัตว์
คือ การที่จะใช้ oxy อะ oxy หนึ่งขวดมันจะเพิ่ม อันนี้จากที่ฉันรู้นะแต่ที่ฉันลองนะ มันจะเพิ่มประมาณ
โอ้ยโลโซเฮีย
54แบบความรู้สึก
เว้ยฉันคิด มันปั่นนะไอ้แจ็คอะมันสร้างไปปั่นเหมือนกันแหละถ้าคนมันจริงถ้าคนมันจะสร้างจริงมันไม่เชียร์เฮียอะไรแก๊งเฮียมาตบไก่เฮียมันไม่มีใครก็ตั้งนะ
ก็กูนี่ไงไอ้สัตว์
หวยตั้งเสมือนเกมไอ้นี่เลยเฮียเกมแลนเลยสัตว์ หวยมาตบไก่ ผมเห็นไปดูมันพูดอยู่ไอ้เฮียอะไรมันมีแบบไอ้นี่ด้วยไหมเหรอ ใช่เหรอมันมีแก๊งด้วยเหรอมีแคนด้วยเหรอ เฮ้ย เฮีย <laughs> พาพิงคุยอะไรไอ้สัตว์ คุย <laughs> อย่ามันยาอ่อนไอ้เหี้ย ว่าพิงคุยอย่ามันยาอ่อนไอ้สัตว์
ไหน
คุยคุยเรียกว่า GTA แฟนไอ้เหี้ยชื่อแก๊งอะไอ้สัตว์มึงดีมึงทามันเกิลดิไอ้เหี้ย <laughs> คุยเดี๋ยวกูท้ามึงเกิลหน่อย ไอ้เหี้ยดาบกูท้ามึงเกิลน่ะดีเกิลน่ะกูท้ามึงเกิลน่ะไอ้เหี้ยมึงเกิลกูบ้าไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูลงมอสตัวเตี้ยมึงเกิลกูบ้าไอ้สัตว์เอาป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนกูท้าเกิลไอ้เหี้ยเดี๋ยว คุย
มึงไปทำอะไรก่อนเลยเดี๋ยวกูมาไปทำอะไรก่อนเลย
เออเออกูไปงานร้านรอนะ
เอารถไปเอารถไปเลยเออเอารถไปงานร้านเลย
เออเออเออ
หวยเหี้ยนี่ตัวแบบตัวลับหลังอะไรเหี้ยเนี่ยมึงนี่มันชาติหมาชาตินรกจริงนะไอสัตว์ฮะ
ไอ้เหี้ยสรรหาเล่นนะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เหี้ย เหี้ยเจ
โคตรเกรียนอะ
ตรงเจตี้คุยอะไรเหี้ยกระจอกขยะ
เฟี้ยวจริงเพื่อนเดี๋ยวผมไปหาเพื่อน ไลน์รอก่อนได้ไหมล่ะ ผมกำลังสร้างตอนเนี้ย
แคนเหี้ยอะไรใครเขาตั้งแคนไอสัตว์กูอะแก๊งไอ้เหี้ย OG อะ Original Gangster ไอสัตว์รู้จักปะ กูแม่งอยู่ใน hood อะเพื่อนมากับเพื่อนที่อยู่ในบล็อกอะไอสัตว์เดี๋ยวกูทำมึงน็อกอะเพื่อน
อืม เหี้ยชื่อโคตรเกรียนอะ คุยผมนึกภาพไม่ออกว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดาวแบบมาเล่น story นะ
อีดาวเลยแบบ
คุยไปยืน
ไอ้เหี้ยดาวเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อไอ้เหี้ยดาวในเกมใหม่นะครับเดี๋ยวกูจะตั้งชื่อมึงนะครับไอ้เหี้ยปัดนะครับเดี๋ยวกูจะตั้งชื่อมึงว่านะครับไอ้เหี้ยโตเต๋ทะเลถลายนะครับนามสกุลวินเทอร์เฟลนะครับไอ้เหี้ยกระจอก เหี้ยขยะ เดี๋ยวกูให้มีลูกน้องชื่อจึงปังอ่ะไอ้เหี้ยสองคน เหี้ยจึงกับไอ้เหี้ยปังอ่ะ
คุยไปยืนแบบไอ้เหี้ยไปยืนอย่างเงี้ยเวลาคุย story ไอ้เหี้ยดาวมายืนแบบเป็นพวกแบบ เป็นพวกแบบว่าเป็นพวกแบบสังกะตังอ่ะไอ้เหี้ยยืนไม่แบบเวลามันเล่นอ่ะมันจะแบบเป็นคนที่แบบว่าเดินไม่หยุดเว้ยชอบแบบเวลาคุยกันเขายืนนิ่งๆใช่ป่ะไอ้เหี้ยส่งไม่น่าจะแบบเนี่ยยืนเดินเงี้ย เฮ้ย เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่าไอ้เหี้ยคุยมึงอะกระจอกต่อยกูบ้าไอ้เหี้ยเอาป่ะ เอาป่ะไอ้สัตว์คุยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยเดิมพันเปล่าไอ้สัตว์ดิคอร์ดเอาเปล่า เนี่ยทรงมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยทรงมันอะเดินวนอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้จักบังเลยครับ
เอาเปล่าไอ้เหี้ยเอาป่ะ เอาป่ะ
บังบิดไปละ
คุยมันยาวอ่อนไอ้เหี้ย คุยไม่ให้มันไม่ใช่ boxing นะไอ้ดาบไอ้เหี้ยมึงไปยืนซีซัวไม่ได้มึงเดี๋ยวจบโลนะไอ้เหี้ยกูบอกไว้ก่อนนะ คุยไปเดินแบบ เดินท้าเขาต่อยไม่ได้นะไอ้สัตว์เขามีอาวุธนะไอ้เหี้ยที่นั่นอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงระวังนะเว้ยเพื่อน
ต่อยกูป่ะไอ้เหี้ยมึงเอาป่ะไอ้เหี้ยแจ็ค
ซีซัวเดินซีซัวไม่ได้นะเพื่อน
เหี้ยแจ็คหนึ่งหนึ่งกูป่ะมึงอ่ะเหี้ยแจ็คหนึ่งหนึ่งกับกูป่ะ
โดนเหยียบตีนนะเพื่อน
เหี้ย แอคคุยอะไรวะเหี้ยแจ็คหนึ่งหนึ่งกูป่ะมึงอ่ะเหี้ยแจ็คเนี่ยเหี้ยดาฟทรงเนี้ยทรงมันอะ ทรงเหี้ยแจ็คอะ
เดิ
เฮ้ยพี
นเหยียบตีนไม่ด้วยไม่ซีซัวไม่ได้
่ ไว้พี่ทำอะไรพี่ ทำอะไรพี่ หนีพี่ เจอกันพี่ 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 จริงพี่
โดนกระทืบนะเพื่อนไอ้เหี้ยเขามีอาวุธกันนะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ย ปัญญาอ่อน
แกมีหมัดสู้อาวุธไม่ได้นะเพื่อน
เหี้ย มึงเหมือนพวกแบบ สมองล้นน่ะ มึงเหมือนพวกเลอะล้นน่ะเอาง่ายๆเหมือนพวกแบบ ไม่รู้ความอ่ะ เหมือนพวกปัญญาอ่อนอ่ะเหี้ย
ใช่เหรอ ต่อยแพ้หญิงเหี้ยทุเรศไอ้เหี้ย ทุเรศไอ้เหี้ย คุยต่อยแพ้หญิงไอ้เหี้ย
ชนะเหี้ยอะไรที่ดาวที่ตัวซีซัวพูดเลยเหี้ยซีโซเถาวาจัดเลยมึงเนี่ย
คุยมึงทุเรศจริงไอ้เหี้ย ทุเรศจริงเพื่อนแกต่อยแพ้หญิงแกทุเรศจริงเพื่อนโคตรเสียเพื่อน เสียวงการโมดเพื่อน ไอ้เหี้ยเสียจริงพี่
เอ้ยแต่ผมอยู่กับเพื่อนผมมาเนี่ยผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินกันเลยนะเว้ย เนี่ยไอ้แก๊งเนี่ยเรื่องเงินเรื่องไม่เคยมีปัญหากันเลยนะ
เอ้ยมึงดีๆนะไอ้ดามเฮียมึงกูบอกมึงไว้ก่อนนะเล่น story เนี่ย roleplay มันไม่เหมือนไอ้นี่นะเพื่อน
ที่ผมรู้จักนะเอาที่เอาแค่วงผมนะไม่เอาวงคนอื่นนะเอาแค่วงผมนะเพราะมันมานานละ
แกเดินคุยไม่ได้นะเพื่อน
ไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเลย
เวลาคุยมันต้องยืนนิ่งๆทำทรงนะเพื่อน
โคตรโคตรดีอะเรื่องนี้มันโคตรดีเลย
รู้เปล่าแกไปเดินเดินพูดไม่ได้นะ
อ้าวเจสนายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
โหทุเรศไอ้เหี้ยเสียงกู
แกเดินวนไม่ได้นะเพื่อน เดินวนแล้วขอต่อยไม่ได้นะที่เนี่ยบอกไว้ก่อนนะ roleplay อ่ะโดนนะ บอกไว้ก่อนพี่ เราเตือนนายด้วยความหวังดีเพื่อน
คุยขอเสียงกูดีก็ได้เพื่อนไอ้เหี้ยเสียงโทรศัพท์อีกน้อยไอ้สัตว์ เอ้าเจสนายก็มาด้วยเหรอ
ดีๆเพื่อนไอ้เหี้ยคุยกูอยากเห็นมึงตายเพื่อน คุยโดนทืบนะ
เออเลิกด่าไปวะ
เดี๋ยวมึงก็หนี รู้จักศัพท์นี้ป่ะเพื่อนจบโลอ่ะเฮ้ยเหี้ยโอ้โห
หืมมมมแจ็คกี้ก้าวเมนจังก้า
ไอ้ทุเรศ
ผมจะเดินครับพี่อยู่นี้
เดินเก็บขวดพ่อมึงแต่เนี่ยผมเป็นร้านที่แบบคนขึ้นเก่งๆอ่ะมันขึ้นยากเพื่อน ไอ้เหี้ยโมเหี้ย ให้เสร็จก่อนเถอะเกรดยังไม่ ตู้ยังไม่มีเลยไอ้สัตว์ ไอ้ทุเรศ มึงจะแอคทำไมวะ เลือนหมดอ่ะ ไม่ให้หรอกกูคุย ตีนไปไอ้เหี้ยเหี้ย
ไอ้ชาลีทำอะไรวะ
เจ็บของ
ไม่เป็นไร ไปดีกว่า อ้าวติดกู